ผู้หญิงคนนี้โกหกทุกอย่างเลย ผู้หญิงคนนี้โกหก ผู้หญิงคนนี้โกหกทุกอย่างเลย
อ่ะ กินซะสิ ว้ายชีต้า ทำไมหนูถึงทำแบบนี้ล่ะน้าผิดอะไรเนี่ย ทำไมถึงต้องแกล้งกันด้วย
นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ลูกคุณนะสิคะ ปัดจานข้าวทิ้ง กี้ไม่คิดเลยนะคะ ว่าลูกคุณเนี่ยจะรังเกียจกี้ขนาดเนี้ย
หนูไม่ได้ทำนะกี้โกหก
ดูสิคะเบ ตะคอกใส่กี้ด้วยนะคะ
ทำเกินไปแล้วนะชีต้าขอโทษนักกี้เขาเดี๋ยวนี้เลย
หนูไม่ได้ทำ ทำไมหนูต้องขอโทษ
เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อฟังพ่อแล้วใช่ไหมอยากโดนพ่อตีใช่ไหมไปเลยไปเอาไม้เรียวมาไม้เรียวอยู่ไหน
ไม่ค่ะที่รัก คุณเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆอ่ะ คุณรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าพักผ่อนเถอะนะคะ เดี๋ยวชีต้าเขาก็สำนึกผิดเองล่ะค่ะ
นี่ แกได้ยินแล้วใช่ไหม นักกี้เขาแก้ตัวให้ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่สำนึกอีกเหรอขอโทษนักกี้เขาเดี๋ยวนี้เลย
เบคะ ไม่เอาค่ะ พอแล้ว ไปได้แล้วค่ะ
ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ไปได้แล้วค่ะ แกเห็นหรือยังว่าตอนเนี้ยพ่อแกเกลียดแกละ <laughs> เขาคิดว่าแกเนี่ยเป็นเด็กมีปัญหา ต่อไปแกพูดอะไรเนี่ยเขาคงไม่ฟังแก แล้วอีกหน่อยพอฉันมีลูกเป็นของตัวเอง แกก็จะกลายเป็นหมาหัวเน่า ไม่มีใครต้องการ <laughs> แล้วฉันเนี่ยไม่ยกจานข้าวใหม่มาให้แกหรอกนะ ถ้าแกหิวเนี่ย แกก็เลียข้าวที่พื้นเอาละกันนะ
ต่อหน้าพ่อเขาทำเป็นคนดี แต่ลับหลังเขาคือนางแม่มดใจร้าย แต่ที่แย่ที่สุดคือเขาโกหกว่าเขาท้อง
ใช่ โง่ทั้งพ่อโง่ทั้งลูกเลย ใครจะไปเชื่อว่าเบเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดี เป็นถึงผู้จัดการ แต่โคตรโง่เลย <laughs> ฉันก็แค่แกล้งเป็นลม แกล้งเหม็นนู่นเหม็นนี่ แล้วก็แค่โก่งตัวอ้วกแค่นั้นนะแก เขาก็เชื่อฉันสนิทเลยว่าฉันน่ะท้อง <laughs>
ทำไมคุณต้องโกหก
ถ้าฉันไม่โกหกอ่ะ พ่อแกจะยอมแต่งงานกับฉันเหรอ
หนูจะไปฟ้องพ่อ หนูถ่ายคลิปเอาไว้แล้ว
ตาย มือถือพัง ไม่มีหลักฐานแล้วสิ แล้วแกจะเอาที่ไหนไปฟ้องพ่ออ่ะ เอาสิ ไปฟ้องพ่อเลย แกจะได้กลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะไง เบค่ะ เบช่วยกี้ด้วยค่ะ ชีต้าจะฆ่ากี้ค่ะเบ
ชีต้า นี่ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงทำตัวมีปัญหา กลับเข้าไปในห้องเลยนะ ถ้าพ่อไม่เรียกไม่ต้องออกมา ไป คุณเป็นอะไรไหม
ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยเชื่อหนูเลย พ่อเชื่อแต่นางแม่มดนี่
ชีต้าลูก พ่อขอโทษ
แต่ตอนนี้พ่อรู้ความจริงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ พ่อรู้ความจริงแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ท้อง เขาแค่วางแผนให้พ่อแต่งงานด้วย
อีนางเด็กบ้า
นี่คุณ คุณโกหกว่าคุณท้องแล้วยังไม่พอ แล้วคุณก็ยังทำลายทางร่างกาย ทำลายทางจิตใจลูกสาวผม พอกันที
เบคะ เบฟังกี้ก่อนนะคะ
ทุกคนครับ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าผมโง่โดนผู้หญิงคนนี้หลอก เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอยกเลิกงานแต่งครั้งนี้ครับ
เบคะ ไม่นะคะเบ กี้รักคุณนะคะเบ
ออกไปจากชีวิตของผม และอย่ากลับมาที่นี่อีก เพราะผมเนี่ยทนอยู่กับคนตอแหลอย่างคุณไม่ได้หรอกครับ
แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่ารักหรอกเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว
น้อย สร้างภาพว่าเป็นคนดีที่แท้นางมารร้าย
ตอแหลหน้าด้านจริงๆเลย
ชีต้าลูก พ่อขอโทษด้วยนะ พ่อคิดว่าพ่อจะหาแม่ใหม่ดีๆให้หนูได้ แต่ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้
หนูไม่ได้ต้องการแม่ใหม่หรอกค่ะพ่อ หนูขอแค่มีพ่ออยู่แค่นี้ หนูก็พอใจแล้วค่ะ
โหลูก พ่อขอโทษด้วยนะลูก